สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆพบกันเช่นเคยนะครับผมกับมิสเตอร์ Smile สบายสบายนะครับ อ่าช่วงนี้เป็นเทศกาลตรุษจีนก็ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ขอให้พี่น้องทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงทำมาค้าขายขอให้เจริญรุ่งเรืองรวยรวยเฮงเฮงกันทุกคนเลยนะครับ เกมนี้ชื่อว่าเบี้ยสูงค้ำฟ้าเอ๊ะมันเป็นอย่างไรนะปกติเรามักจะเจอหรือคุ้นเคยกับเบี้ยสูงสะกดทับกันใช่ไหมล่ะครับ หากใครได้เจอก็ มักจะแย่แล้วนะครับผม แต่นี่ เป็นเบี้ยสูงค้ำฟ้า เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นอย่างไรมันจะแตกต่างอะไรกับเบี้ยสูงสะกดทับหรือเปล่านะครับผมก่อนอื่นรบกวนช่วยกดตามกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งให้ด้วยนะครับผมไปชมกันเลยครับ มาชมเกมกันเลยนะครับผมกำลังขึ้นหมากกันมานะครับทั้งสองฝั่ง อา อาจารย์ขาวกับอาจารย์ดำเช่นเคยนะครับนี่ขาว เล่นเบี้ย ทิ่มเบี้ยเข้าไปนะครับเป็นเบี้ยสูงสะกดทับแล้วเอาละครับตอนนี้ลำเลียงพลพรรคขึ้นมาโอ้โหอาจารย์ขาวฉวยโอกาสอย่างว่องไวขึ้นเป็นม้า ขวานะครับผมดำก็เล่นม้าขวาเช่นกันนะครับผมเอาละครับผม แล้วเป็น ดูกันว่าเอาอาจารย์ขาวกินเข้าไปแล้วเอากินกันครับต่างคนต่างกินโอ้โหเบี้ยสองตัวนี้ เอาละครับเป็นเบี้ยสูงค้ำฟ้านะครับผมพี่น้องนี่กลายเป็นเบี้ยสูงค้ำฟ้ามาดูกันว่าดำจะแก้อย่างไรนะครับผมดำจะขึ้นหมากได้หรือเปล่าแบบนี้โอ้โห เรามาดูกัน กินกันไวมากนะครับ อืมเอาละครับต่างคนต่างหาที่ของขุนให้อยู่ที่ให้อยู่ขุนอยู่นะครับผม มาแล้วเอาดำแปรขบวนมาด้วยเอาม้ามาริมกระดานนะครับ จะมาทำอะไรตรงนี้หรือเปล่า แล้วก็หนุนโคนขึ้นมาเอาขาวก็เอาม้าขึ้นไปเล่นแล้วครับจับโคนจับเบี้ย กลางกระดานนะครับผมเอายังไง เอาละเอาคนมาผูกนะครับแต่คนตัวนี้ถูกม้าผูกอยู่ไม่เป็นไรกินกันเข้าไปไล่ม้าไปหนึ่งตัวทีม้าไม่กลับโอ้โหม้ากระโดดมานี่เลยฮะม้าดำนะครับ ม้าขาวก็กระโดดไปจับเบี้ย ยังยังยังไม่มีใครเพียงพล้ำเอาละครับโอ้โหไปจับขาว ดึงคนไปจับม้านะครับม้าเอายังไงโอ้โห ม้าดำนะครับ หมดตาลงหรือเปล่ามาลงตรงหลังคนได้อีกทีนะครับลงหลังคนขาวนะครับผมพี่น้อง เอาละครับตอนนี้คิดหนักมาก หลังจากที่ เล่นกันอย่างว่องไวอ้าวกินแลกเรือกันไปแต้มนี้ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับผมเอาละครับผมขาวเอาเรือออกคลองนี้นะครับผม ฝ่ายดำ จะเอาเรือมาออกได้หรือเปล่าอือหือ มาจับตรงโคนได้นะครับมาจับคนขาวได้แต่ก็คือคนขาวก็มีม้าผูกอยู่นะครับก็ไม่มีผลอะไร แต่ขาวจะ เอาโยกเรือไปกินจะไปกินเบี้ยหน้าขุนแล้วครับตอนนี้ดำจะต้องคิดหนักแล้วครับผมเป็นรุมกินเบี้ยหน้าขุนนะครับ แบบนี้นี่โอ้โห หมดตัวช่วยหรือเปล่าคงหมดตัวช่วยคงต้องยอมนะครับตอนนี้ แต่จะแก้อย่างไรให้มัน ดีที่สุดนะครับให้มันแบบ safe safe ที่สุดเอาเรือมาตรงนี้ก็ไม่มีผลแล้วครับผมเอาโอ้โห ขาวใจเย็นนะครับเอาโคนไปทีหนึ่งเอาละครับ จับเบี้ยแล้วครับหน้าขุนนี้ รุมกินนะครับ กินรุกเข้าไปขุนโยกมาลุกอีกหนึ่งที โอ้โหต้องหนีครับต้องลงมาต้องถอยเอาละโคนขึ้นแท่นไปแล้วครับผม แบบนี้ อือหือเอาละเรือจะกินตัวนี้จะได้กินหรือเปล่ามาจับ โคนนะครับผมเอาแล้วก็ไปจับโคนลุมกินโคนอีกทีหนึ่ง โอ้โห เอาละขาวดำจะกล้ากินเบี้ยหรือเปล่านะครับเบี้ยตรงนี้นะครับเบี้ยตรงคอสาม ถ้ากินปุ๊บโคนหาย เอายังไงดีคนชิ่งหนีไปก่อนก็โดนกินเบี้ยครับผมนี่ม้ากินเบี้ยเข้าไปแล้วก็นี่ตาอันตรายนะครับผมพี่น้องนี่ขุนอยู่ตรงนี้นี่ อันตรายสุดๆนะครับผมพี่น้องเพราะว่าอะไรครับเพราะม้านะครับ ม้า อ่า ตัวแถวจอนี่นะครับผมที่จอหกนี่ครับ ขึ้นไปรุก ตรงนู้นนะครับผมอ้าวกินเข้าไปแบบนี้ก็เสร็จเลยครับผมถ้าม้ายอมแพ้ไปก่อนนะครับผมพี่น้อง อ่า ดำยอมแพ้ไปก่อนยกธงไปเลยเพราะว่าต้านไม่ไหวนะครับเพราะว่าม้า โยกไปรุกตรง ฉอแปดนะครับผมฉอแปด ดำก็จนทันทีเลยนะครับผมแก้ไม่ได้นะครับแบบนี้ นี่นะครับผมพี่น้อง เบี้ยสูง ค้ำฟ้า มาแล้วครับผมขึ้นหมากกันมา เอาแล้วครับขาวขึ้นเบี้ยคู่กลางกระดานขึ้นมา ฝ่ายดำก็ ขึ้นม้ามาเป็นม้าเทียมนะครับ ขาวเล่นสามเบี้ยกลางกระดานนะครับผมแบบนี้โอ้โหเอาละครับเอาเบี้ยชนกันแล้วกินเข้าไปก่อนเลยนี่ กินเข้าไปก่อนเลยเพราะว่าเกมไวนะครับผมจะมา มัวรำมวยกันไม่ได้นะครับเอาละครับให้กินเม็ดไปเลยนะครับกินครับผมโอ้โหกินผูกเบี้ย เพราะว่าดำ เบี้ยตัวนี้หมดตัวกันนะครับหมดตัวผูกยังโดนกินแน่นอนนะครับผมกินเข้าไปแล้วเอาละครับ ค่อยๆขึ้นกันมา ขึ้นกันมาครับผมตอนนี้ขึ้นหมากกันมาเอาแล้วครับผมเอาโคนมาผูกกันไว้เอาม้าขึ้นไป โคนดำบอกว่าขอแลกเลย ขาวจะแลกหรือเปล่าขาวไม่แลกนะครับอ่ะลำเลียงพลพรรคขึ้นมาก่อนนะครับเป็น ขาวเล่นม้าซ้ายนะครับผมนะครับผม ขึ้นมากันมานะครับขอท้อขอทำลาย เบี้ยหน้าขุนหน่อยเถอะ เอาละครับโอ้โหเอาเรือไปกันไว้นะครับไม่ให้ เรือดำลงมานะครับผมพี่น้องแบบนี้กินเข้าไปเลยฮะพี่น้องดูดีๆนะครับผมช็อตนี้มันเร็วมากนะครับ เรามาดูกัน อ่านั่นสอนเรือครับผมพี่น้องโอ้โห แบบนี้ขุนไปไหนครับขุน ขุนยังไม่ลงนะครับผมเอาเรือมาผูกไว้ก่อนลุกเข้าไปหนึ่งที ขุนจำจำต้องกิดลุกเข้าไปจนเลยครับผมพี่น้องนี่โอ้โห เรือเร็ว แรงทะลุนรกนะครับผมพี่น้องนี่โอ้โหจนภายในหนึ่งนาทีกว่าๆนี่นี่เองนะครับผมไวมากนะครับผม แบบนี้นะครับพี่น้องดูไว้นะครับ ขุนมาอยู่เดียวดายแบบลักษณะแบบนี้นะครับ จะจนเอาง่ายๆนะครับผมพี่น้อง เออ ตรงนี้นะครับ ก็ จบเกมกันไปนะครับผมพี่น้อง ค่อนข้างไวมากนะครับผมก็ เกมนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันเกมหน้าครับผมสวัสดีครับ